โอ้ยเราขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเอง godgage นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Blox Fruits นั่นเอง เป็นเกมแนววันพีซในตำนานเลยนะครับ ที่โด่งดังมาเนิ่นนานนานแล้วนะครับ เราเลือกฝั่ง pirate อยู่แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนวฟาร์มเวลแบบแนววันพีซนี้ก็ชอบนะครับ เกมที่แบบว่ามัน PVP บูลลี่คนได้ อันนี้แหละของชอบผมเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็เพลงที่โคตรคิดถึง มาเล่นอะไรยังไงวะลืม คืออยากจะบอกนะครับว่าผมไม่ได้แตะเกมนี้เลยนานมากๆเว้ย กดWSD เดิน กด Q dash นะครับ <laughs> เอ้ย กูต้องมานั่งระลึกปุ่มเหมือนเนี่ย กดอันนี้มีเก็บโปะโอเค กดอะไรเปิดหาคิวทุกท่าน กดตัว J ป่ะ ตัว J อ่ะฮะ แล้วก็กดตัว K หาคีสังเกตนะครับ ว่าตัวปกติของกูไม่ก็ทุเรศพอแล้วนะ ใส่ฮาคิไป <laughs> มันมีผ้าปิดปากแม่งโผล่มาอย่างเงี้ยโคตรน่าเกลียดอะทุเรศชิบหาย แล้วก็อยากจะบอกนะครับ ถ้าเกมนี้ผมจะไม่ผิดผมเคยเปดาบโยรุกับ mastery คูณ2ไปใช่ไหมอันนี้ดาบโยรุแล้วก็ mastery คูณ2นะครับ
Okay.
เข้ามามีปุ่มปิดเสียงนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปิดก่อน โอเค อาวุธที่ผมใช้อาวุธแรกก็คือ superhuman นะครับ กดตัว Z พุ่งไป กดตัว X ระเบิด กดตัว C พุ่งไปทำ damage ศัตรูข้างหน้าอ่าฮะอันที่2ใช้เป็นผลโอเปโอเปนะครับ mastery ยังอยู่แค่168เท่านั้นนะครับ คือขี้เกียจฟาร์มไม่ถึง350เว้ย กดตัว Z เป็นการกาง room นะครับ กดตัว X What the heck กดตัว C กดตัว C ถือดาบฟัน กดตัว X เนี่ยอ๋อ โอเค เข้าใจละ อันที่3ใช้เป็นปืนครับ ปืนก็ mastery 62 คือไม่ได้เล่นสายปืนเนาะ ส่วนอันที่4ก็เป็น Dark Blade นะครับ หรือว่าดาบโยรุของเรานั่นเอง อย่ากดตัว Z ฟันคืนดาบไปข้างหน้า กดตัว X คืนดาบยาวๆ ปึ้ง ส่วนอันนี้เป็นอะไรวะ เป็นแว่นโดฟัก <laughs> ทุเรศชิบหาย เป็นแว่นโดฟามิโก้นะครับ หมายเลข6อันนี้คืออะไร ถ้าจะไม่ผิดเป็น skill พิเศษของเผ่าหรอปะ เป็นการฮิวเลือดนะครับ ตังก็มีเหลือแค่ 280,000ครับ โอ้คิดถึงเกมนี้มาก ไม่ได้เล่นมานาน เกมนี้ผมอัพสายผลปีศาจไปนะครับ เพราะว่าตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดผมซื้อผลโอเปมาเล่นครับ แล้วก็เลยรีสายด้วยเนาะ เป็นสายผลปีศาจ จริงๆเนี่ยเล่นสายดาบนะ วันนี้เกิดรู้สึกคันไม้คันมือนะครับ อยากบูลลี่คนนะ หรือว่าอาจจะโดนบูลลี่เองก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปตามหาคนละบูลลี่กันดีกว่า <laughs> กดแล้วเปิดฮาคีรอไว้เลยดีกว่านะครับ ผมได้ยินเสียงคนแถวๆนี้ด้วยนะ แถวๆเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ นั่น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 มีคนนึงอยู่นะครับ เราพุ่งไปหาเขากัน เอ้ยนายขอฆ่าหน่อย ขอฆ่าหน่อยนี่ ฆ่าหน่อย อยู่ไหนแล้ววะ อยู่บนหัวนะครับ ผลโอเปมสู้กลางอากาศยากนะเนี่ย รู้ตัวไหมฮะ อย่าหนี อ๋อคือ เดี๋ยว ยังไม่ค่อยคุ้นมือเลย เราใช้ superhuman สู้ก็ได้ มา มานี่ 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 อย่าหนี กลับมา อย่าหนีหนู กลับมา บอกไปกลับมา combo ต่อไม่ได้นะครับเมื่อกี้ ลืมเลย ฟันไม่ทันเว้ย ต่อยไม่โดนอีก โอเป๋แม่งโคตรเสียเปรียบอะสู้กลางอากาศยากมากๆเลยนะครับ มีบอสสโมเกอร์เกิดด้วยนะครับ ทำอะไรมึงนะ ทำอะไรฮะ ทำอะไร ฮาคิสังเกตหลุดว่ะ ชิบหายแล้วหนีก่อนหนีก่อน จะทำอะไรฮะหนู อย่าทำอะไร ว้าว nice แม่งยังเล่นไม่เข้ามือเลยนะเว้ย เปิดโดม เปิดรูม ลงมาสิ มึงลงมา มึงลงมา ไม่ทันนะครับ โดดกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ มา ไม่โดนว่ะ แม่งเล่นยาก ไม่ได้จับเกมนี้มาเนิ่นนาน ฟัน ฟันโดน โอ้ แหลก นั่นแหละ ไปโดน ระเบิดกลางอากาศ เล่นยาก นี่เล่นยาก โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องซื้อเรือไปก่อนที่แบบว่าเกาะมันมีคนเยอะๆเนาะ นี่ต้องเอาเรืออันนี้เลย เตาสั้นบันนี่ <laughs> โปโนเปะคือเวลา PVP แม่งโคตรแบบว่าไร้ประโยชน์มากเลยนะครับ ผมแบบว่าถนัดสายดาบมากกว่าไง คือโอเปะมันจะมีประโยชน์มากกว่านี้เว้ย ถ้าผมได้ท่า F อะท่า teleport กับท่า Gamma Rush แล้วตอนนี้ผลปีศาจมันขายผลอะไรบ้างวะเนี่ย ขายผลน้ำแข็งประมาณนั้นนะครับ ผลน้ำแข็งอย่างเดียวป่ะวะ ผลไฟผลน้ำแข็ง มีผลพระด้วยเหรอวะ โอ้ผลพระ นี่ไงหาเจ้าทะเลกัน โอเคทุกท่าน เดี๋ยวเราจะแกล้งเขากันนะครับ เราจะจับเรือเขาทุ่มเว้ย ซื้อเรือเลย เพื่อนซื้อเรือ นั่นแหละ นั่นแหละ โอเคครับ เขาซื้อเรือแล้วนะ รอให้เขาไปนั่งก่อนนะครับ โอเค ไปนั่งแล้ว ไปนั่งแล้ว <laughs> ไม่โคตรชั่วร้ายอ่ะ เรือไปแล้ว เรือไปแล้ว เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมเมื่อกี้ฉันถึงจับเรือทุ่มไม่ได้ ต้องจับเรือทุ่มไม่ได้เหรอวะ จับเรือทุ่มดิ จับเรือทุ่ม ก็จับทุ่มได้นี่หว่า จริงๆเนี่ยมันมีสูตรเกียร์อีกหนึ่งอย่างนะครับ อย่างแรกให้เรากางรูมก่อนนะเว้ย แล้วเราก็ กด skill X พร้อมกับไปนั่งนะครับ กดใส่เรือเรากะจังหวะให้ดีนะ พอจะนั่งกด skill X ประมาณนี้ เห็นไหม <laughs> นั่งพร้อมกับลอยเว้ย แล้วก็ปล่อย ปิ้ว แม่งโคตรสนุกเลยอย่างเงี้ย ได้ข่าวว่าอัปเดต 11 มันจะเป็นผลตื่นมาใช่ไหม เป็นผลไฟกับผลน้ำแข็งใช่ไหมครับ เหมือนเรามาเล่นแบบว่า warm up ก่อนอัปเดต 11 จะมานะครับ มีคนออกไปแล้ว มีคนออกไปแล้ว จะ PVP โอ้ย ทุกท่าน ทุกท่าน มันมีคนชิบหายละ โอ้โห เดี๋ยว มึงมาตีกูทีเผลอ มา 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 คิดว่าหล่อเท่เหรอ คิดว่าหล่อเท่เหรอ จะ PVP แม่งโดนยากโดนเย็นจังวะ วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ย เกือบ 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 เกือบแล้ว โยรุขู่กวนสักดอกนึงดิ มานี่ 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 มาโดนโอเปะ เออ โดนโอเปะฟันแลกแลก เออ โคตรเบาเลยบ้า คือเราลงพื้นแทบไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหม แม่งเป็นผลน้ำแข็งอะ ดู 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 ดูมันทำ ดูมันทำ เอ้ย ฮู้ฮู้ เกือบ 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 โยรุขู่กวนสักดอก มา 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 ลุมสอง <laughs> อีลุมสอง โอ้โห แล้วไม่ได้เล่นสายดาบด้วย โคตรเสียเปรียบอะ มานี่ มาให้ <laughs> เอ๊ะ ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกนะ ฉันรู้นะว่าแกจะทำอะไรฮะ รู้นะเว้ย ทำอะไร ทำอะไร จะทำอะไร ทำอะไรฮะ ทำอะไร แม่งคอมโบไม่ได้ว่ะ เสียดาย โอ้โห โอ้โห ไม่มีเวลากลางโอเปะนานด้วยนะครับ เดี๋ยว นี่ก่อน นี่ก่อน นี่มัน2รุม1เอา บวกกันเองแล้ว บวกกันเองแล้ว โอเค เราจะดูความพินาศของเขากันนะครับ เหมือนวันนี้เราจะสู้ใครไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ไม่ยอมอ่ะ วันนี้เราไม่ยอมนะครับ ในเมื่อเราไม่ถนัดสายผลปีศาจนะเว้ย เราก็ต้องใช้อำนาจเงินตราสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ยังไม่มีใครใช่ไหม 75 Robux เพื่อการ re stat นะครับ ซื้อไปเลย เยี่ยม ซื้อไปแล้ว อ่ะ โอเค ผมเปย์ Robux ไปแล้ว re stat อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ มา อัพตามนี้นี่แหละสายดาบมา แกต้องตายเว้ย แกต้องตาย เออ ฆ่าคนได้แล้ว อ่ะฮะ มีความสุข มานี่ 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 ขอโทษด้วยนะครับ ถึงจะเป็นคนไทยด้วยกัน ฉันรู้แกนะ รู้ ทำอะไรจะ PVP เหรอ ทำอะไรฮะทำอะไรโอ้โหเจ็บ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  ไม่โดนอ่ะแม่งพุ่งทะลุผ่านไปเลยอ่ะ โอ้โห สเต็ปการเล็งกูโคตรกระจอกอ่ะ มันยังไม่นี่มานี่ เออโดนแล้วโดนแล้วจะไฟเหรอ จะ PVP PVP อยาก PVP นะครับอยาก PVP ตกน้ำไปแล้วนะครับ เฮ้ยใช้ผลน้ำแข็งเหรอวะ เดี๋ยวนะ โอเคเขา reset ตัวนะครับได้มา 3,700 รู้สึกสบายใจนิดนึงบูลลี่คนได้ ต้องโดด ฮะ อ๋อหาคีย์สังเกตโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยว ทำไม step การเล็งกูแม่งโคตรกระจอกเลยวะ มานี่มานี่มานี่ เออ อุ้ยแรง แรงจังเลย เออ เป็นแค่ขยะเปียกอย่าทำตัวเหิมเกริมเป็นแค่ขยะเปียกเป็นแค่ขยะเปียก จะแจมอีกคนเหรอ จะแจมใช่ไหมจะแจมใช่ไหม โอ้โอ้ my god โอ้ my god เยอะเยอะเยอะเกิน โอ้โอ้ว้าวว้าว my god my god my god เดี๋ยวทีละคนทีละคนไม่รู้จะเอาใครดีนะครับตอนนี้ เออ พี่คอมโบไม่ได้ โอ้เจ็บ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  เราต้องเล่น step ขี้ป๊อตหน่อยนึงนะครับ ต้องสแปมแต่ skill X ของโยรุเว้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเฮ้ย ไม่โดนอีกเหรอ นี่ไม่โดน โอ้ safe zone ละ โอเคครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าคราวนี้ผมจะฆ่าแทบจะไม่ได้เลยก็เหอะแต่ก็ถือว่าเป็นการวอร์มร่างกายนะครับหลังจากที่ห่างหายกับ Blox Fruits ไปเนิ่นนานนานโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้ววู้ฮู้ ตายซะพวกแก